กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยในวันนี้เราอยู่กับผมท็อป ในวันนี้เราก็อยู่กับผมท็อปเออในวันนี้ผมมาสอนสร้างบ้านกัน ถือว่าอันนั้นแล้วกัน โอเค ในวันนี้ผมมาสอนวิธีสร้างบ้านของอีลอนมัสก์นะ อีลอนมัสก์คนที่รวยที่สุดในโลก อันดับแรกวางอันนี้สักหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอวางถึงสิบแล้วก็ นี้หนึ่งสอง ส่วนอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอืม แล้วก็อันนี้ หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืม หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อกัน ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วก็วางอันนั้นเลย เออ ผมเปลี่ยนใจแล้วทำกว้างแล้วก็ยาวกว่านี้ดีกว่าอันนี้ เอ ผมเปลี่ยนใจแล้วทำยาวเพิ่มเติมอีกสองบล็อกดีกว่า โอเคก็ทำการอุดตรงนี้ ทำเป็นพื้นนะ อันพื้นอันนี้จะใช้เป็น smooth quartz นะครับคุณผู้ชม โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันที่ผมอยากเติมขึ้นมาอีกสองบล็อก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละเกินไป โอเค ก็ทำตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำเป็นกรอบนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่ง โอเค ขี้เกียจนับ โอเค โอเค ก็ได้มาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วบ้านของอีลอนมัสก์ โอเค ก็ทำตรงนี้ เออ แล้วก็อย่าลืมทำตรงนี้ด้วย เออ ให้ตรงนี้มันเป็นแบบ แล้วจะทำกรอบสีดำแล้วก็เอาตรงนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม อืม โอเค ไม่เอาดีกว่า จริงๆก็ทำอันนี้ด้วย เออ มันก็จะเว้นเหลือสี่บล็อกใช่ไหม เออ แล้วก็วางอันนี้ต่อด้วย เออ แล้วก็วางกระจกไปเลย นี่วางกระจกแล้ว เออ สวยไหมอะ สวยไหมเออ โอเค ต่อมาก็ เอาอันไหนอะ เออ มาวางทำเป็นอันเนี้ย มาปิดไว้ เออ อะซื้อ โอเคได้แล้ว เออ แล้วก็ปิดอีกอันหนึ่ง เออ โอเค หลังจากนั้นก็ปิด ปิด ปิด โอเค แล้วก็วางป้าย หรือว่าจะทำกระจกสูงกว่านี้ดี เออ ไหนๆก็มาแล้วก็ทำกระจกสูงกว่านี้ดีกว่า โอเค แล้วก็วางป้าย วางป้ายอีก วางป้าย โอเค ก็ตกแต่ง อืม โอเค ก็ประมาณนี้ละ สวยไหม ต่อไปก็ด้านนั้น ด้านนั้นก็ทำเหมือนกับด้านนี้นั่นแหละ เออ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ สร้างกรอบสีดำแล้วแปะเบาะคอร์ส หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ทำเหมือนกับด้านนั้นน่ะ ไอ้วัว ไอ้วัวบ้ามองหน้าหาเรื่องเหรอตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นหนึ่งสองนะ แล้วผมจะสอนซ้ำทำไมวะ เริ่มสวยขึ้นมาแล้วล่ะ จริงๆนะ บ้านมันจะดูสวยกว่านี้ <coughs> สวยปะล่ะ เริ่มดูเป็นบ้านขึ้นมาแล้ว สวยปะล่ะ จริงๆนะ เอาจริงๆ มันจะสวยกว่านี้ถ้าใส่ shader แบบใส่แสงเงา ให้มันสวยกว่าเดิมนะ ถ้าใส่แสงเงาไปด้วย แล้วจากนั้นก็วางอันนี้เลย เออ ก็วางอันนี้นะ เออ ให้มันเป็นบันไดกลับหัว โอเค พอเราวางเป็นบันไดกลับหัวเสร็จปุ๊บก็วางอันนี้ อืม แล้วก็ทุบตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าทำไปทำไมจะต่อสูง ให้มันสุดตรงนี้ตั้งแต่แรกทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็วางอันนี้ อืม เป็นบันไดแบบวางแบบบันไดปกติเลย ฉลามไม่พร้อมเพรียงกับการวางบันไดของกูอะเลย วางปุ๊บฉลามกระโดดปั๊บเออ แล้วก็วางอันนี้ เออ วางบล็อกคอร์สอืม ก็วางตามผมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็วางกระจก โอเค เออวางประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆผมควรน่าจะวางกระจกให้มันกว้างกว่านี้ดีกว่าหรือเปล่าครับ โอเค ก็จะได้อันนี้มาแล้ว ดูเป็น เออกระจกมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เมื่อกี้บอกว่าเล็ก เออ ช่างมันเถอะ พอทำแบบนี้แล้วก็ช่างหัวมัน โอเค ส่วนด้านนี้ก็ทำ เออ เหมือนกับด้านนั้นเลย เออ เหมือนกันเดะ โอเค แล้วก็วางอันป้าย แล้วก็วางอันนี้เหมือนกับด้านนั้นเลย ด้านนู่นน่ะ เออ หลังจากนั้นก็วางบล็อกสีขาวแปะเข้าไป เออ กูปิดขังตัวเองอย่างนี้กูจะออกยังไงเนี่ย เออ จริงๆก็ยังไม่ต้องคิดมากก็ได้ก็แค่ขุด ก็อยู่ใน game mode หนึ่งอยู่เนาะ ไม่ใช่ game mode ศูนย์ game mode เอาชีวิตรอดบาบาบา หรือ game mode ผจญภัยขอให้มีเพื่อน หรือ game mode ผจญภัยขอให้เป็นได้แค่เพื่อน เดินทางไปก็สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อน โอเค หลังจากนั้นก็ขุดพื้นที่ตรงกลาง ชะ เออ แปดบล็อกตรงนี้ ส่วนทำไมถึงทางเข้าต้องเป็นข้างบนงั้นเหรอ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้อันนี้เพื่อทำให้มันดูเป็นจุดเด่นมากขึ้น มั้ง จริงๆตรงนี้ไม่ใช่ตรงกลางหรอก โอเค ถ้างั้นเราก็จำเป็นต้องย้ายเพราะมันไม่ใช่ตรงกลาง โอเค แล้วก็ปิดเพื่อเอออันนี้ มันจะมืดแล้วเดี๋ยวปรับให้ตอนเช้าก่อน เพราะเราไม่ชอบความมืด โอเค ปรับให้เป็นตอนเช้าเรียบร้อย แล้วก็ลองลงไป ปึ๊บ ก็ลงได้ แต่มีโอกาสกระดูกหัก โอเค ส่วนตรงนี้ก็ได้เวลาทำเป็นกรอบของกรอบดำๆอีกทีหนึ่ง ก็อาซืบอาซืบ อือฮึทำแบบนี้นะ โอเค แล้วก็วางขึ้น วางขึ้น แล้วก็ต่อแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เหมือนจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็อะไรต่อวะ อ๋อ ไป แล้วก็ใช้สลับ เออ ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง โอเค ก็ทำแบบนี้เหมือนกันกับอันนั้นเลย แค่คนละด้านกัน แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมา จริงๆก็จะต้อง โอเค ก็คงน่าจะได้แล้วแหละ เออ ถึงแม้จะดูเป๊ะๆไปสักหน่อย แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งก็คล้ายๆแบบนั้นเลย ก็วาง ก็วางอันนี้สักไปเช่นเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค พอทำแบบนี้เสร็จแล้วก็วางอันนี้ต่อเลย โอเค หลังจากนั้นก็ได้เวลาทำทางขึ้น ไม่ใช่แบบนี้ ทางขึ้นบ้านของอีลอนมัสก์นะครับ พี่น้อง ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางบล็อกดีตรงนี้ไป แล้วก็วางอันนี้ โอเค หลังจากนั้นก็อาชืบ ทำไมมันเตะวะ ทางขึ้นมันจะต้องเป๊ะๆหน่อย แบบ แบบสวยหรูๆอ่ะ แล้วก็ไม่มีขยะหรูตามอีลอนมัสก์ด้วย เนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็วางบันไดแบบนี้เลย ซึ่งแน่นอน เออ แล้วก็วางอันนี้ ทำไมมันไม่เด้งเด้งหน้าเด้งหลังวะ ส่วนเรื่องที่อันนี้มันเตะนี่เหรอ ไม่เป็นไรฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ได้ไง โอเค มาดูกันว่าใช้งานได้หรือเปล่า โอเค ใช้งานได้ โอเค บอกเลยใช้งานได้ พอใช้สเกลเซนเซอร์ แต่ข้อเสียบอกเลย มันแบบเป็นอัตโนมัติ โอเค พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บก็วางอันบันได โอเค ได้แล้วหมอน ถ้าเป็นหมอน แบบนี้แล้วกัน แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลาวางเฟอร์นิเจอร์สลับบีสีป้ายตรงนี้ ชึบ แล้วก็วางป้ายตรงตรงเฟอร์นิเจอร์ด้วย ชึบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางนั่งร้าน ทำเป็นโต๊ะกินข้าวนะ ส่วนสาเหตุที่มันมีแค่โต๊ะเดียว เพราะเรามันไม่มีใครไง สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อน เออ อาจจะชวนเพื่อนมาก็ได้นะ หลังจากนั้นเราก็จะเป็น เราจะ หลังจากนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องวางอันนี้นะ เออ เนี่ย แท่งไฟเพื่อความสว่าง ทรงไหว ก็ได้ หรือไม่ทำ เรื่องของกู วางแบบนี้ดีกว่า อะชึบ อืม วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ปูพรมด้วยความจริงอ่ะ เพื่อเป็นการตกแต่งนิดๆหน่อยๆ โอเค จริงๆก็อยากปิดตรงนี้เลยก็ได้ โอเค หลังจากนั้นก็ทำอีกกล่องหนึ่ง โอเค บันไดพร้อม ทุกอย่างพร้อม หลังจากนั้นก็วางสลับไปเลย โอเค ขึ้นได้ด้วย โอเค แล้วก็โอเค โอเค ถ้า เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่าไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่า มันขึ้นได้แล้วก็เปิด เออเชิบ โอเค อันนี้เลยดี อืม เปลี่ยนใหม่แล้ว โอเค มันจะติดกำแพงเกินไปหรือเปล่า ทุบสักนิดสักหน่อยคงไม่ไป ไม่เป็นไรมั้ง โอเค แล้วก็วาง smooth slab ให้เสร็จก่อน มันจะได้เออกระโดดได้ โอเค ก็วางน้ำตรงกลางเลย แล้วเวลาวาง redstone เหมือนเดิม เออ แล้วก็แบบอย่าลืมวาง คราวนี้ทำให้มันดูหรูขึ้นดีกว่า เออเราไปวางดินก็ได้ โอเค เปลี่ยนเป็นต้นอันนี้ดูหรูขึ้นขึ้นมาเลย อ่ะซื้อเห็นไหมได้แล้ว แล้วก็สามารถลงไป เออ ลงไปสิเว้ย ช่างมันเถอะ เปิดสองบล็อกแล้วก็ปิด ปิด ปิด โอเค ก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับบ้านอีลอนมา อันนี้เป็นที่เก็บของ เออ แป๊บนึงนะ ส่วนตรงนี้ผมขอทำเป็นโต๊ะวิจัยของอีลอนมัสก์ก่อนนะครับ อืม สามารถปรุงยา เออ ถือว่าเสร็จจริงๆเลยนะสำหรับบ้านอีลอนมัสก์ มีข้าว มี เออ โซฟาตรงนี้ที่แข็งใช่ไหม โซฟากี แล้วก็ที่นอน เออ ถึงแม้เอออาจจะคับแคบเพดานอาจจะต่ำไปหน่อย เพราะว่าจะต้องมาทำเออชั้นสอง แต่ยังไงก็ใช้ได้แหละ บ๊ายบาย แล้วสรุปกูจะทำหน้าต่างสูงทำไมวะเนี่ย ตามทางที่เออพวกชั้นสองพวกนี้มันก็ปิดหมดแล้ว ตรงนี้ก็ถูกปิด เออ ส่วนวิธีลงเออ เสี่ยวขาฮะ นิดนึง เออ แต่ก็ลงไปได้ เออ เออ ทำที่ลงดีกว่า ที่ลงก็อยู่ใกล้ๆกับที่ขึ้นนั่นแหละ เออ แค่นี้ก็ลงได้แล้ว โดยไม่ต้องขา โดยไม่ต้องระวังขาหักตาย แต่ยังลงตรงนี้ อันนี้ยังไงมันก็ลงแล้วก็เจ็บแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นควรน่าจะลงตรงนี้มากกว่า เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ควรน่าจะลงตรงนี้ เออ ก็ถือว่าเสร็จไปที่เรา ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ <coughs> ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ้านอีลอนมัสก์ เออ หนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่ หนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม เนี่ย บ้านอีลอนมัสก์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบาย